สวัสดีครับทุกคนผมไม่รู้ว่าคนเห็นหน้าผมไหมแต่ผมมองไม่เห็นนะในกล้องอ่ะมันมืดมากครับทุกคน ทีนี้ ผมก็จะมา แกล้งเพื่อนครับผม ก็จะทำแบบเหมือนเราจะไปหาหอยหาอะไรเงี้ย แล้วผมก็จะหลอกลวงกันนะครับ เราไปดูกัน อ่า แต่ก่อนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามและกดกระดิ่งและกด subscribe ผมด้วยนะปิ๊งปิ๊งอ่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกันเลย ลุย ตามมาแล้ว ตามมาแล้วเห็นไหม ผมจะมาแกล้งมัน
A few minutes later.
นี่ครับทุกคนเราก็จะมากับ พี่บอสของเรานะครับ บอกฉายานะครับฉายาอะไรครับ
เนี่ย
ฉายาอะไรครับ
โอ้ยใส่ยา
อ๋อ นี่ครับเรามากับตะหลิวของเราครับผม เน็ตไอดอลประเทศไทยนะครับไปติดตาม TikTok ของตะหลิวได้ครับ TikTok ชื่ออะไรนะครับ
ลืมครับเป็นภาษาอังกฤษ
เราลืมภาษาอังกฤษ
เป็นภาษาอังกฤษ
นะครับ พี่บอสมี TikTok ไหมครับ
มีครับ
TikTok อะไรครับผม
นี่ก็จำไม่ได้ครับ
เล่นเกมอย่างเดียว
อ๋อ ไปครับเราก็จะไป หาหอยหาปูหาปลาหากุ้งหาอะไรของเรานะครับไปดูกันเลยหอยจะใหญ่หรือเปล่าฮะไปดีกว่าเอาโคนตอนนี้เราก็เดินมาถึง ลำธารนะครับเห็นไหมข้างหลังผมเนี่ยครับเป็นห้วยนะครับ หน้าของน่าจะมืดๆดำๆเลยนะครับ กล้องไม่ค่อยอะไรอะไรแสงมันก็ไม่ค่อยมีครับอยู่ในป่า นะครับ นี่ หนวดก็ไม่ได้โกนครับผม เนี่ยครับ ทรงโจรแต่โอนไว หมายถึงถ้ามีตังค์นะไม่มีตังค์ก็ไม่ได้โอนเนี่ยครับ ห้วยของเราจะเป็นประมาณนี้ผมแล้วก็มาสามคนนะครับ การูไม่มาด้วยครับอีกคนนึง ไปเตะบอลมั้งครับ แดดโคตรร้อน พร้อมแล้วไปกันเลย ครับทุกคนหลังจากที่เราเดินมาได้พักหนึ่งนะครับ ผมพาทุกคนมาดูต้นไม้ต้นนี้ ต้นยางนะครับยางนา ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเกิดมา เล็กๆอ่ะเท่าที่ผมจำความได้ผมก็เจอมันแล้วต้นประมาณเนี้ย ไม่รู้มันสูงขึ้นหรือเปล่านะ แต่เป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในตรงเนี้ย แถวเนี้ยใหญ่ที่สุดนะครับเนี่ย ดูโคนต้นเด็ โคตรใหญ่ แล้วตัวเลียวก็กำลังหาหอยนะครับ ดูครับได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัวครับ
เน่าไหมครับ
บอก
ไม่เน่าครับได้ไปหนึ่งตัวครับผม
ดูดิ
ไป ครับทุกคนตอนนี้ แผนการของเรา ตอนนี้แผนการของเรามันก็ได้เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ ผมจะ หลอกลงน้ำเลย บอกว่า ลงน้ำลงน้ำดีกว่าหาหอยบนบกอะไรเงี้ยมันไม่ได้ อ่าไปดูกันเลย ว่ามันจะเชื่อผมไหม ไป เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับเพราะว่าพูดเบาพูดเบาๆครับพูดพูดดังไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยินนะครับ แต่มันอยู่ใกล้ๆผม รู้ว่าเขาลงน้ำดีกว่าวะ ว่าลงน้ำน่าจะดีกว่าครับ เพราะว่าหาข้างบนผมว่ามันน่าจะไม่มีครับ น่าจะต้องลงน้ำอะครับ มองหาข้างบนมันน่าจะไม่มีนะครับ
แม่นยังไม่เห็นเห็นแม่งแต่ใบไม้
เพราะว่า ทุกคนดูครับ ใบไม้มันแบบปกคลุมครับ แล้วมันมีตะไคร่น้ำอะไรเงี้ย มันมองไม่เจอครับ
ใช่
มองไงก็หาไม่เจอครับ มีปลาเลยครับทุกคน ดูดิ ปลาเพียบเลยครับ แต่ตัวเล็ก
ไปที่เดิม
เลยแม่งหายากอะแม่งหาทางเทิงนะมีในของฝาก
เดี๋ยวเราจะ ลงน้ำกันนะครับ ครับตะหลิวก็กำลังลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวกูลงตาม เดี๋ยวเดี๋ยวลงตาม เดี๋ยวผมจะลงตามตะหลิวไปนะครับ โกหกมันโกหก
กูนี่ไงวะ โอ้มันก็ลงรถบ่ลึกดอกดิตกลงนั่น
ลึกไหมครับลึกไหม
เท่านี้ล่ะ โอ้คือลึกเถอะวะ เออมันยังลึกอ่ะ
เฮ้ยพี่บอสได้อีกหนึ่งตัวครับอู้แต่มดเพียบเลยครับตรงนี้
ลึกเนี่ยเถอะวะ
เดี๋ยวตะ ตะหลิวลงไปแล้วครับ
ลึกครับ
เดี๋ยวเราจะ
ลึกอยู่ครับนิดนึง แต่ว่ายังครับมันนี่ได้อยู่เนี่ย
ให้พี่บอส ลองหาขอบขอบดูนะครับ
เดี๋ยวลงมาเลย
ไปเดินขอบได้ครับ เดินขอบได้
มีครับหมด
ลอง งมหาดูนะครับ ว่าจะเจอเปล่า ครับทุกคนแผนการล้มเหลวไปหนึ่ง พูดเสียงดังไม่ได้ครับ ไหม
คล้ายๆแมงหมาหมุยใช่ปะ ใช่ป่ะพวกนี้
พี่บอสลงสิพี่บอส มึงลงเราสิเดชลงต่ำ เดี๋ยวจะให้พี่บอสลงไปก่อนนะครับ เพื่อไปรอถือกล้องครับ แล้วผมก็จะลงตามนะครับ เพราะทางลงมันค่อนข้างที่จะลำบาก พี่ว่าเราก็ลงไปแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนเห็นพี่บอสไหม กำลังลงไปแล้วนะครับ
Six months later.
ลงไปแล้วครับผมที่ว่าเราลงไปแล้ว เขาจะเป็นเซียนบอสหรือเปล่า
มันมีเฮียน อันนั้นว่าเป็นเส้นยัง
เขาลงไปแล้วครับ ครึ่งตูดครับผม
อันนี้เพราะ
นี่นี่อะไรวะพริกไทยหรือเปล่า มีไปแล้วนะครับพี่บอส
เห็นตัว กดเลย
ไปแล้วครับผม
แล้วพูดแต่ทำไมครับ
กลับบ้านดีกว่าครับ หนาวอ่ะไม่ลงดีกว่ากลับบ้านไปทุกคนผมว่าผมว่ากลับบ้านดีกว่าครับ หนาวอ่ะ หนาวครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามันหนาวครับ ทุกคนเห็นพี่บอสไหม พี่บอสอยู่ในน้ำครับผมเนี่ย รู้สึกว่าหนาวอ่ะผมดูพี่บอสลงแล้วมันหนาวกลับบ้านดีกว่า ไป
ไปดีกว่า
กลับบ้านดีกว่าครับ ไปดีกว่า
เนาะ
ผมว่า มันหนาวครับทุกคนอย่าไปลงเลยน้ำเนี่ยผมแนะนำนะครับน้องๆอย่าไปเล่นน้ำนะครับมันไม่ดีครับอันตรายครับหนาวก็หนาวครับ
ใช่ครับ น้ำแมงกับเหม็นครับ
ไปดีกว่า
น้ำน้ำก็เหม็นนะครับ
กลับบ้านกลับบ้านน้ำก็เหม็นครับน้ำเน่าอื้อ
ผมผมก็ไม่อยากลงหรอกครับแต่แต่มันต้องลงอ่ะ
เออไม่พี่บอสลงมาทำไมก็ไม่รู้ครับกับพี่หลิวนะไม่รู้เลย
เปียกหมดครับ
ใครบอกให้ลงหรือเปล่า
คือน้ำยังเหม็น
ไปดีกว่าไปกลับบ้านกลับบ้าน มาแม่บอสเปลี่ยนเมนูแล้ว ดูครับพี่บอสว่า ใครบอกหาหอยเอาผมไม่เห็นว่าหาหอยเลย
อย่างนี้ทางนั้น
พี่บอสเปลี่ยนเมนูครับผม บอสเขาเปลี่ยนเมนูแล้ว เปลี่ยนเมนูแล้วหนาวหนาวหนาว หนาวหนาว หนาวหนาวบริเนบริเนใครบอกลงน้ำอู้หาหอยใครหาลงน้ำเหรอ เขาหาขังฟัง ขึ้นมาเมี ดูครับพี่บอสโอ้กลับบ้านกลับบ้านโอ้กลับบ้านกลับบ้าน บ้านกลับบ้านไป นะครับใคร พาลงน้ำครับเวลาหาหอย ใครบอกลงน้ำครับ
ไม่รู้ฮะ
แต่ได้หอยจริงครับทุกคน
ลิดลิดนะ
คือพี่หลิวก็เหมือนกันครับผมโอ้อะไรครับเนี่ย
เขาโมโหเนาะ
สรุปคลิปนี้เป็นคลิปอะไรครับเนี่ย
เอองั้น
ไม่เป็นคลิปแกล้งครับผมสรุปนะเออ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งและกด subscribe ผมด้วยนะครับ
เขาเปียกหมดเลย ลิดลิดนะลิดนิดโน
แล้วก็เดินหาหอยกลับขากลับแล้วก็เดินหาหอยไปด้วยนะครับ
ยิ่งเก่งใจบ่
ทั้งแกล้งทั้งได้กินนะครับผมสุดไหมล่ะ ครับพี่บอสมาสำรวจกอไผ่ครับผมเพราะแต่ก่อน กอไผ่นี้เคยมีงูจงอางนะครับมาทำรังอยู่นะครับ บอสว่าเบื้องนี้บอส ดูครับไปพาพี่บอสมาสำรวจกอไผ่ครับ กับพี่หลิวนะครับ สำรวจดูครับเนี่ยดูครับมาดูใกล้ๆครับนี่เป็น ร่องรอยของ ที่งูจงอางเคยมาทำรังอยู่นะครับ
นู้บังกูเอง
เฮ้ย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  บ่มีอย่างบ่มีอย่างนอนไม่ไร เห็นนอนใหม่มันนอนใหม่ไรไปเลยเรียน
อย่างนี้
เยี่ยม
นอนใหม่ไรนอนใหม่ไรบ่มีอย่างบ่มีอย่าง
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวหาหอยต่อดีกว่าครับผม
เยอะแยะไปด้วยกันด้วย
ทั้งสองคนนะครับ ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ใน
เดี๋ยวพาทั้งสองคนหน่อยครับทำไมหอยมันต้องอยู่ในน้ำครับ
ก็หอยอยู่ในน้
เพราะว่า หอยมันมีน้ำครับก็เลยอยู่ในน้ำ
แต่ถ้าหอยไม่อยู่ในน้ำล่ะครับ
มันก็อยู่บนบกเฮ้ยไม่แมนเฮ้ยโบแมน
ำผู้หญิงพกติดตัวไว้หลาย
<laughs> ถ้าหอยไม่อยู่ในน้ำมันกินได้ไหมครับ
ฮะ
ไม่ครับ ลิ้นแต่แต่
ได้ได้มากสุดแค่ลิ้นแตะเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อไปดีกว่า
ไป
ครับทุกคนตัวนี้เราก็ เอาหอยมา ย่างนะครับหรือมาจี่นั่นเองนะครับ แล้วก็รอแค่ให้หอยมัน สุกนะครับพอมันสุกเสร็จแล้ว เราก็จะเอามาทุบทุบแล้วก็เอาเนื้อมันมาแล้วก็มาจิ้มกับน้ำจิ้มนะครับ สุดยอดดูกูด ตอนนี้มันโคตรร้อนนะครับทุกคน แดดมันร้อนจัด มาครับทุกคน นี่ครับส้มตำนี่ก็หอยที่เราไปหามานะครับที่เราไปกะจะไปทำคลิปแกล้งแต่ได้หอยมาจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้คนดูแล้วก็จะปิดคลิปเลยดีกว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับ อือหือพูดแล้วน้ำลายไหลเหมือนเลย หน้าก็จะมันๆหน่อยนะครับ อืม ทอดไข่ได้แล้วหน้าผมเนี่ย ดูครับทุกคน หอยครับเน้นๆดู หอยเน้นๆ อือหือ สุด ส้มตำ อืม สุดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีสวัสดีลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วยครับไป เยี่ยม เปลี่ยนแนวบ้างครับผมเดี๋ยวก็จะกลับมาทำออกกำลังกายเหมือน วันนี้ก็ โอ้โหจะเปิดอย่างเดียวไปแล้ว